สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เป็นวันดีนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะ ทุกๆคน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าเบียดเบียน และที่สำคัญก็ ก็อย่าเป็นโควิดนะ <laughs> ก็อย่าติดโรคโควิด ก็เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะ ก็ คิดเงินให้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คือทำอะไรก็คือ happy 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 อย่างเดียวเลยนะคะ ตลอดปีตลอดไป แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ก็คือไม่ได้ไปไหนอะ ปีใหม่นะคะ ก็กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ก็อาจจะ ขายของอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ นั่นแหละ ก็ต้องขายของอะนะ ไม่ได้ไปไหนก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยอยากออกจากบ้านนะคะ ก็เราก็เลยเดี๋ยวสั่งอะไรมาทานนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็กับแม่นะคะ ก็ฉลองกับแม่สองคนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทานอะไรกันนะคะ แทนแทนนะคะ ก็นี่เลยพิซซ่า สั่งพิซซ่ามาทานฉลองปีใหม่กับแม่สองคน ไปไหนไหมล่ะ ไม่ไปไม่กล้า
อืม
ไม่อยากออกไปไหนเลย อุ้ยซี่โครงหมูน่าทานมาก ก็นี่ฉลองกันนะคะ ปีใหม่ ครอบครัวสุขสันต์ ครอบครัวสุขสันต์กันไปนะคะ แกะ แกะซอส อ่ะ ไม่แกะไหนเลย แกะซอส นี่จะเป็นซอสมะเขือเทศเนาะ ซอสค็อกเทล ก็ยังไม่เคยลองทานจริงก็นี่ นี่ค่ะ เราก็มาทานกันนะคะ กินอะไรก่อนดี กินอะไรกันก่อนดี อ่ะ เห็นไหมคะ
แล้วก็เอานี่ว่างไว้กันละ
อวยพรปีใหม่ เมื่อกี้เราก็อวยพรปีใหม่อะไรกันไปแล้ว
จะได้เอานี่วางไว้
มองไม่เห็น ก็ อืม
เติม
เดี๋ยว เดี๋ยวลองทานลองทาน แม่ชิม เอ้ยเขาแบบปาดมาให้แล้วขอแบบ
อะไรนะ
กินมาได้เลย อืม
สวยๆไม่ต้อง
อันนี้อร่อยมาก อืม
สวย
<laughs> สวยยังมีส่วนร่วม อร่อยมากเลยค่ะ
ๆอร่อย
อืม อร่อยเนาะ อืม อร่อยแล้วแหละ แล้วคุณก็ อันนี้ไปแล้ว อืม
เอากระดาษไปวางให้หน่อย
มีความสุขกับสองแม่ลูก อืมมีความสุขกับสองแม่ลูกมากๆอันนี้ใส่อันนี้อะไร ซอสชีซ่ากินกัน อืมอันนี้ก็ อืมอันนี้สไปซี่เกาหลี อืม เริ่มต้นปีใหม่เราต้องมีความสุขกับครอบครัวก่อนก่อนที่จะไปมีความสุขที่อื่นใช่ไหมแม่
ได้แล้ว
เมื่อคืนเมื่อคืนเราไปเมื่อคืนเรานั่งสวดมนต์ อืมตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งสวดมนต์ข้ามปี อืมอืม อืมอะไรนะ
เหมือนกันปะ
อืมอืมอืมอันซอสอันซอสจะเป็นซอสเกาหลี อืมแล้วเขาโอเค
อันนี้ซอสบาร์บีคิว
ครอบครัวสุขสันต์ อืม อร่อย กินมาก อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
อืม อร่อยมาก อร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ว่าเรากินกับใครนะ อืม อร่อย แล้วแม่อวยพรหน่อยปีใหม่ปีนี้ ขอให้ทุกคนอืม
สวัสดีปีใหม่
อืม
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเฮงเฮง
แค่นี้พูดไม่ค่อยเก่งอ่ะ
แค่นี้แค่นี้
บ่นได้ด่าได้แต่พูดไม่ค่อยเก่ง อืมอร่อย เห็นไหม อืม
อันนั้นอันนั้นอะไร
อืม อืมมันเป็นหอยเผ็ด หอยแครงแล้วก็สับปะรด อืม ไก่เกาหลีอร่อยมาก อืม
กินอันนี้ก่อนอร่อยปะ
อืม
นี่ผัก
อืม <laughs> ก็ แล้วก็ขอให้มี อืม ก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวแบบนี้แล้วก็ มีความสุขในสิ่งที่ทำนะคะโชคดีตลอดปีตลอดไปค่ะ